เผยผลทดสอบ RedMagic 9 Pro ยืนยันความแรงด้วยชิป Snapdragon 8 Gen 3 พร้อม RAM 24 GB และ ROM 1 TB ทำคะแนนเกือบ 2.3 ล้านคะแนน มีข้อมูลว่า RedMagic 9 Pro Gaming Phone ที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 เตรียมที่จะเปิดตัวในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้แล้วครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็คาดหวังเรื่องความแรงกันอย่างแน่นอนครับ โดยล่าสุดก็มีผลทดสอบรุ่นนี้เผยมาแล้วครับ โดยยืนยันเรื่องของความแรงเลยว่าของจริงเลยครับ เพราะ RedMagic 9 Pro ทำคะแนนจาก AnTuTu ไปถึง 2,290,773 คะแนน หรือเกือบ 2.3 ล้านคะแนนเลยครับ ซึ่งคะแนนแต่ละหมวดหมู่มีตามนี้ครับ CPU ทำคะแนนได้ 516,397 คะแนน GPU ทำคะแนนได้ 904,492 คะแนน MEM ทำคะแนนได้ 457,734 คะแนน UX ทำคะแนนได้ 412,150 คะแนน ซึ่งคะแนนกว่า 2.29 ล้านคะแนนนี้ เป็นคะแนนที่สูงที่สุดณตอนนี้เลยว่าได้ครับสำหรับสเปครุ่นที่ทดสอบนั้น จะเป็นรุ่นท็อปสุดที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ให้แรมมาที่ 24 GB ส่วนรอมให้มาที่ 1 TB รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 14 เรียกว่าได้เห็นความดุเดือดกันอีกแน่นอนครับ